Level heads until we're home, yes?
โอ้โหแล้วไล่
ยังไม่ได้
ไล่ไล่แล้วกันเทพ
ไม่ได้กวนตีเลยอ่ะ
ไล่แล้วกันเทพของแท้
มา เว้ยใครมีปัญหากูเข้ามาเม้นดิสัตว์
นี่ไงเจอ high average ไป ping สูงเลยทีเดียว
<laughs> เปิดไลฟ์ปุ๊บ ping สูงอ่ะเอาดิไอ้เหี้ยอุปสรรคเยอะชิบหาย
ไม่เป็นไร
I'll show them.
คนเรามันจะเก่งอยู่ที่อยู่ที่ ping นี่แหละไอ้เหี้ยโอ้โห
Cutting their vision.
ยิงออกไปยิงหัวได้คือเก่ง
Oh yeah! Monster on the loose!
ใจเย็นๆ
เข้าไหนอ่ะ เอา B
เข้าเข้ากระดาษพี่
Take this.
ไม่มีว่ะ
I'm out of here.
มัน ulti แล้วมันก็หายไปอ่ะ
อืม
ให้กูทิ้งตีทำไมวะเนี่ย โผล่ยังโอบีซียังเคลียร์อยู่วินโดว์เหมือนเดิม
ล้านตัวพี่โอ้ใกล้ก็มี
เข้าใกล้ต้องออก
My ult is ready.
ใกล้สู้ไม่ไหว เข้าโอ้
Spike planted.
Scanning ahead.
Last player standing.
Taken out. Nice to gotta go.
You had your fun.
Shortcut.
My turn.
ว้า
Weapon choice, it is so personal, no? You pick a gun and it tells me who you are.
เอาไงดีจ๊ะ
อืม
Could be worse. Could be better.
มิด
มีอีกแยะ
คนเดียวฟินิกซ์อันสุดสมองมิดให้หน่อย